อุ้ยเดี๋ยวประกาศประกาศรีตอนไหนดี
ก็จบ
ห้าครึ่งห้าครึ่ง
จบกิจกรรมฆาตกรโรคจิตเนี่ยก็ก็นั่นได้เลย
เที่ยงคืน
พร้อมกันยัง
กูพร้อมแล้ว
โอ้โห ชุดอะไรของมึงวะนั่นน่ะ เป็นใครใครก็เห็นนะใส่ไปสว่างว่าขนาดเนี้ย
เอเลี่ยนว่า
เอเลี่ยน
อยากเป็นอยากเป็นหนึ่งในตัวประกอบหนึ่งในตัวประกอบนะ
เอามองทอถอดไม่ออก
เอฟ แปด เอฟ แปด เอฟ แปด
เอฟ แปด ไงอ่ะผม เอฟ แปด นะ
ไม่พี่คือพี่เตอร์แกทับ skin ไปแล้วไงแล้วมันก็ save ไปแล้วด้วย มันจะ save
เปลี่ยนเพศเปลี่ยนเพศ
ไอ้เหี้ยงามไส้
เพราะว่ามัน save แบบเหมือนหัวแอดมินอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนเพศใช่ใช่ใช่เปลี่ยนเพศแล้วมันก็หลุดออกมา
มันจะติด map
เพศเอาเป็นเพศเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหายเอง
ปล่อยมันติดไปได้แหละไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหายเองมัน repop อยู่แล้ว มันกัดนะ
เออถ้าทำมันไม่ตายอ่ะ <laughs> ถ้าทำมันไม่ตายเขาจะจะรู้เรื่องเลย โอ้ยพวกทารุณ
อ่ะพร้อมยังไป รถเตรียมรถเลย
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
รถหุ้มเกาะ
ว้าว
เกาะอีกแล้ว
เอารถหุ้มเกาะเอารถหุ้มเกาะมาสองคัน
คามาโชไงคันเดียวพอ
เฮ้ยคามาโชไม่ได้คามาโชไม่ได้คามาโชเดี๋ยวเขารู้มาเราเซอร์ไพรส์อยู่
อ๋อโอเคโอเค
ต้องเอารถที่มันมีในเมืองมันถึงจะเนียน
โซล้อโซล้อ
อ๋อมันมันมันเล่าก่อนปะ
เอาตัวเอาตัวอันนี้ด้วยตัวรถ
แป๊บแป๊บนะแป๊บนะ
เฮ้ยพี่พี่ไม่เนียนครับ
ไม่เนียนหรอก
โอ้พี่จินมันเกินอ่ะ
จีนเปลี่ยนชุดไอ้เหี้ยมันไม่ได้กลมกลืนเลย มึงแต่งอย่างนั้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงไปยืนให้เขายิงดีกว่าไหม
นี่เสียงหนูเบาวะ
ไม่เบานะก็โอเคนะได้ยินครับ
ปกติใช่ไหมโอเคหนูจะลอง test เสียงฮัลโหล test test
โอ้โหแล้วคุณก็ยังเป็น
test พี่จินคือเขียวมากอะเขียวอืออะ
แค่แค่เปลี่ยนชุดเฉยๆหน้าก็ยังเขียวแต่ก็ดีเอกลักษณ์ไว้
แล้วก็เปลี่ยนรีบอ่ะ
มันเป็นมันเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ใส่ที่ใส่ชุดอวกาศ
A few moments later.
มีอะไรพร้อมอ่ะ
เธอเธอเธองั้นเธอต้องนั่งรถยนต์เพราะเธอต้องอยู่ในรถ
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถขึ้นรถคนขึ้นรถหนึ่งคนขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ขึ้นแต่งด้วย
ไม่มีพี่จินมีอยู่พี่จินมีอยู่
ขึ้นรถขึ้นรถหน่อยสักคนนึงจะเสพต่อจะแต่งแล้วก็แต่งรถได้ด้วย
เรือนจำกลางของโฮปแลนด์ขอให้ทุกท่าน พยายามอย่าอยู่เดียวจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มใช้ความระมัดระวัง
แต่งแต่งรถเลยแต่งรถเลยสีดำสีดำสีดำ
สามารถแจ้งกรมตำรวจโฮปแลนด์ได้ทันที ย้ำนี่ไม่ใช่การซ้อม ขณะนี้มีกลุ่มฆาตกรโรคจิตกลุ่มหนึ่งได้หลบหนีออกมาจากเรือนจำกลางของโฮปแลนด์ ขอให้ทุกท่าน พยายามอย่าอยู่เดี่ยว จับกลุ่มกันเป็นกลุ่ม ใช้ความระมัดระวัง กรณีฉุกเฉินสามารถแจ้งกรมตำรวจโฮปแลนด์ได้ทันที
โอ้โหตำรวจสิบสองคน
โอ้ยชิต
ตำรวจสิบสองคน
ฮัลโหล
พร้อมพร้อมพร้อมมานานแล้ว
แต่งเกาะให้พร้อม
พี่พี่พี่จินแต่งคานุนให้หนูด้วยพี่พี่จินแต่งคานุนให้หนูด้วยแต่งไปนิดเดียวแต่งไปนิดเดียว
ฉันต้องคุยกับอูด่วน ได้พี่เซฟให้หนึ่งคันนั้น ไม่ใครฟังกูเลยวะ
ฟังอยู่ฟังอยู่
ฟังอยู่
ฟังอยู่เขาเงียบกันเลย มา
พอคือเข้าเวรกลับมาเข้าเวรด้วย
เออขึ้นรถขึ้นรถ
ทุกคนกลับอูด่วน
ขึ้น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 รถขึ้นรถขึ้นรถ
อย่างชอบเลย
เฮ้ยลูกกาเททรายวะไอ้สาย
ตลาดเลไซเขาเรียกร้องว่ะ สักหน่อยมะแวะสักหน่อยมะ
ได้ไหม
คันนี้คันนี้คันนี้มีใครมีปืนอันนี้อันนี้อันนี้พี่จินมีปืนใช่ปะได้ไหมคะได้ไหมคันนี้ เฮ้ยคันนู้นไปสองคนเองอ่ะพี่เตอร์ไม่อยู่คันนู้น
กูบอกว่าให้มาอู่อย่าโดนฆาตกรช้อนแกงว่ะไอสัตว์เอาไอ้ดีจีไอ้ดากอน
จะปืนกูเน่ จะปืนกูเน่ก็อยู่ถล่มบ้านไหม
ไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่งขอขอเดี๋ยว
A few moments later.
ลงลงลง ไม่ทันแล้ว ให้ตังค์เขาด้วยให้ตังค์เขา
แล้วผมไม่ตังค์เขาแล้วผมไม่ฝ่ายให้ตังค์
เฮ้ยให้ตังค์คนนี้ไปด้วย
นี่ง่ายๆในการที่เราไม่ต้องซ่อมรถบ่อยๆเราเปิดรถไปก่อนหมดแม่งเลย
ทวิตเองเป็นชื่อยัง
พี่ยิงคนไหนอ่ะยิงคนไหนบ้างอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเขาอยู่ได้
โอเค
เอ็มในทวิตเปลี่ยนชื่อยัง
ยัง
ตายไกลส่งผลงานผลงานผลงาน
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ
เอาไม่เปลี่ยนเถอะ
นี่เราเราถ่ายกันหน่อยดิว่าเรามากันเยอะอะ
นี่แหละฆาตกรแมวโรคจิตนี่แหละ
เอยเอ็มเอ็มถ่ายเขาพ่อศพเลยพี่อุ้มพี่อุ้มเอง
เฮ้ยเอ้ยแล้วคุณพูดเองพูดเองพูดเอง
เดี๋ยวเลยคนคนมาคนมาอุ้มคนมาอุ้มคนมาอุ้ม
เอ้ยคนป้า
เฮ้ยแล้วคุณไม่ใส่หน้ากากอ่ะ
ไม่ไม่มีใคร
ไม่เป็นไร
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครตามรอยคุณได้หรอก
แล้วคุณใส่หน้ากากตลอดแล้วคุณไม่เคยใส่ วันนี้มาเยอะ วันนี้มาเยอะ วันนี้มาเยอะไอ้สัส
เฮ้ยแล้วขึ้นทวิตเลยนะวันนี้กูมาล้างแค้น
มีคนมา
กิมเอ็มต่อนะป่ะ
ฮะ
กิมเอ็มอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันกดถ่ายรูปโทรศัพท์ไม่ได้ กดถ่ายไม่ได้
มีคนมามันเห็นมันเห็นมัน
ใครสามารถกดถ่ายใครสามารถกดถ่ายได้บ้าง
และคุณไม่ได้เพราะและคุณเป็นเป็นโปรไฟล์และคุณอยู่
ใช่ใช่
ไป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 หนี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 ไปแยกย้ายถ่ายไม่ได้ก็แยกย้าย
ตังค์เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ให้ตังค์เขาแล้วนะ
อะไร
แล้วใครยืนนู่นน่ะแล้วใครไปยืน
เดินเดินเดิน
ไอ้เหี้ย
ปวดทราบปวดทราบ
ปวดทราบใครวะปวดทราบ
ไปไหนต่อ
A few moments later.
โลกก่อนโลกก่อนพุ่งเข้าไปเลยพุ่ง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 ไปเลย
เฮ้ยทำไมมันกลางวันน่ะ
ไอ้เจ็บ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 โดนกู
เขาโป๊เลยก่อนนะ
โอ้ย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 ใจเย็นครับ
อย่าพึ่งดิให้ตังค์กัน
เคลียร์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 
เออฆาตกรโรคจิตจะด้วย
เอาตังค์ให้มันไป
เออกำกาบ คนนี้อีกคนนึงยังไม่ได้นะผู้ชาย ทำไมมันเป็นกลางวันเฉยเลยวะ
เออไม่ได้ไม่ได้ล็อกไว้ไม่ได้ล็อกไว้ลืมล็อก
ไอ้เหี้ยฆาตกรแทงกันเอง โอ้ยฆาตกรฆาตกรเวลสูง
ขับให้รถรถรถใช่ไหม
ฆาตกรเวลศูนย์ไอ้สัตว์
รถ บอกให้แหละ เชื่อใจตัวผมถ้าตาย
แค่แค่แบบเช้า ปรับกลางคืนแล้วใครปรับเช้าต่อเนี่ยชิบหาย
ล็อก freeze time ไว้ดิ freeze time ไว้ดิ
กลางคืนอยู่นะตอนเนี้ย ไม่กลางคืนเหรอ
กลางวัน
กลางวันกลางวัน
แดดจ้าเลย
เฮ้ยคนมาหลังคนมาหลังคนมาหลังพวกเราเอง
ใครก็ได้ปรับทีดิหนูหนูปรับแล้วมันทำไมตอนเห็นตอนนี้เป็นตอนคืน
โรงพยาบาลยินดีต้อนรับด้วยว่ะ หมอเขาไม่ช่วยเหรอ หมอเขาไม่ช่วยเหรอ
ต้องช่วยต้องช่วย มีคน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 เอาเลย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 
พอเขาลงรถแล้วเธอก็มาซ่อมรถ
เอ้ยมีคนสู้มีคนสู้
เอาเงินให้มันไป
เดี๋ยวเธอมาซ่อมรถแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขับให้แล้วเธอก็ซ่อมรถ แต่เธอขับไปก็ได้ จะได้ไม่ต้องสลับเยอะยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วปะ ถ่ายรูปหน่อยสิ หมอนั่นน่ะหมอเขาบอกให้หมอเข้าเวรไม่ใช่หรอหมอ
ไอสัตว์เอ้ยรีบออกเวรหมอไอ้เหี้ยพวกรู้ผลกูเป็นฆาตกร
นี่ไง warp ส่งโอ้ไม่ได้นี่หว่าจะ warp กลับไปโรงพยาบาลกลับมาใหม่
อย่า อย่า อย่าอย่า ไอเด็กแม่งตามว่ะ
เอาทำไมอ่ะ ไม่ช่วยคน
ใครยิงใครยิงแม่นมั่งใครยิงแม่นมั่งใครยิงแม่นมั่ง
ล่ะ
จะให้จะได้จะจะให้
ยิงยิงเลยยิงให้ล่วงเลย
ยิงเลยยิงเลยยิง
กลับแล้วกลับแล้วต้องกลับแล้ว
เอ้ยมันกลัวแล้วมันกลัวแล้ว
แค่เรามีคนแค่เรามีคน
ไปไปไป
แค่เรามีคนแค่เรามีคน
เอาเลยฆ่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 าเลย ไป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  หมอบ ไปแล้ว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 เฮ้ยวนกลับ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 มันมันเล่น
เบรกเบรก
เอาตอบไอ้มิไซมิไซมามิไซมาเอากลับแล้ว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 เด็กๆไปแล้ว ไม่ตามแล้วโอเค แครอทแครอทแครอทโอ้เอาแครอทมาฝาก เฮ้ยซ้ายซ้าย
ใช้เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหมื่น
เอาตังค์ให้มันไปหมื่นหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอง
ซ่อมมาซ่อมเลยซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
อุ้ย
ฆาตกร ฆาตกรเบอร์สูตรอุ้ยอะไรมันบั๊กอะ
โอเค ไป
เฮ้ยเอาเธอขับเธอขับรถไปก่อน
ใครว่าเสียงเพลง เสียงเพลงใน background ดังลั่น
เมื่อกี้มันอยู่ตรงแตงโมใช่ไหม
ไหนกันอีกดี
มีมีด
คิดว่าน่าจะอยู่แตงกวากัน
มีมีดสักเล่ม
แตงกวาแตงกวา
แตงกวาคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้วนั่นน่ะ
อะไร
ไอสัตว์
อะไร
ไอเหี้ยฆาตกรจมน้
แตงกวาแตงกวาแตงกวาคนเยอะ
ฆาตกรไม่รู้ ฆาตกร
ช่วยด้วยช่วยอีสองคนข้างล่างด้วย
ำ โอ้ย timing โคตรเหี้ยเลยขอมีดหน่อยคนบ้าอยากได้มีด
เออ
มันเข้าไปตำรวจเลยปัญหานะ
อ๋อไม่เอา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 
ไม่ต้อง
ได้ฮอฮอฮอยิงฮอดิ
ตำรวจตำรวจกำลังมา เจ พี กับกวางตุ้ง
ไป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 
เจ พี กับกวางตุ้งกำลังมา
เอ็มเอ็มไงวะ
ก็มันขึ้นมันขึ้น
ไปไป
ขึ้นมาขึ้นมา
มันมันมันขึ้นได้ไงเองเป็นตำรวจเหรอ
นั่นหอตำรวจไหนไหมน่ะ
เนี่ยตำรวจมาตำรวจมาไปเร็วไปเร็วตำรวจมา
โหเจอกูขึ้น
ไม่ใส่ไม่ใส่น็อตเหรอยิงน็อตอีกยิงน็อตยิงน็อตยิงน็อต
ยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องหลบหลบได้หลบได้หลบได้ได้
เราสีดำไม่เป็นไรเราเราสีดำเนียนอยู่
เจอผมมันด้วยเลยเหรอ
A few moments later.
ก่อนที่โคตรอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยดูดูสถานการณ์จากนั้นในแตงโมอ่ะ
เดสตาร์เดสตาร์เดสตาร์
เอาดิเอาดิเอาดิเบาเบาเบาเนียน
เยอะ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 
ไปดิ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 
ได้อยู่แล้ว
มันสู้มันสู้มันสู้
ฆ่ามัน
เอาเพิ่มนะ
พอเลยมาวะ
ให้ตังค์ให้ตังค์ให้ตังค์เร็วให้ตังค์รีบรีบรีบให้เร็วรีบให้รีบให้
รีบให้รีบให้รีบให้
มาตำรวจมา
หอใครวะน่ะหอตำรวจวะน่ะตำรวจ
ตำรวจตำรวจยิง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 
ยิงเร็วยิงก่อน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 ให้ตังค์ให้ครบ
อุ้ยล่วงล่วงล่วง
ไอ้ตำรวจไปตายฆ่าตำรวจเลยฆ่าตำรวจ
ตายตายตาย
ไอ้คนไอ้ฝ่ายให้ฝ่ายให้ตังค์ให้ไปก่อนเลยตอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอยิงสกัด
ให้ตังค์ใครให้ตังค์ให้ไปก่อนเร็วหลุดไหมสกัดให้หลุดสกัดให้หลุดให้ช่วยไหมให้กลับไปช่วยไหม
ไม่ไม่เองเองตุ้มเองตุ้มรอรอใช้ปืนยิงเลย
เออเออล่อมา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 ตรงเผา
เนี่ยล่อไป
ยิงใหญ่เลย
ล่อไปที่ mark ให้เนี่ยล่อไปที่ mark ให้เนี่ยล่อไปที่ mark ให้เนี่ยไปเลย
มาตรงพาวมาตรงพาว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 ส้มพาวส้มเอาดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงยิงยิง
ไม่เห็น
ยิง
ใช่ไม่ต้อง
ออกไปดิออกไปดิไม่ต้องเข้าพาวออกมาถนนใหญ่ถนนใหญ่เออวิ่งออกมาเออดักเร็วพอเจอปั๊มเลี้ยวซ้ายพอเจอปั๊มเลี้ยวซ้ายมันจะมีซอยอยู่
ซ้าย
เออนั่นแหละนั่นแหละตรงมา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 
ดีดีมามาโอเคไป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 สกัดยิงสกัดยิงสกัดยิงเลยสกัดยิงเลยสกัดยิงเลย
เดี๋ยววะเดี๋ยววะเดี๋ยววะ
ข้างหลังนั่นไง
เขาเจ็บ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 เขาถอยแล้วเขาถอยแล้วเขาถอยแล้ว ถ้ายิงโดนนี่โคตรเก่งเลยนะยิงกันล่วงอ่ะ
sniper
ล่วงล่วง พี่ล่วงแล้ว โอ้บี
sniper สอง
ร่วงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว sniper เหรอ
เฮ้ยหอก็พังแล้วหอก็พังแล้วหอก็พังแล้ว
ร่วงไหมน่ะ
ไม่ฮอจะพังฮอจะพังก็เลยหนี
ยิงเลยยิงให้ล่วงเลยยิงให้ล่วงเลยยิง
ลานเดียวเราไม่ยิงช้า
ใครก็สู้ใครก็สู้พี่บีแม่พี่บีดูดิอุ้ย sniper
ไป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 แทงต่อแทงต่อแทงต่อ
โคตรโหด
แตงกวาแตงกวาแตงกวา แตงกวาแตงกวาแตงกวา
เอ้ยไปไปหอพังหอพังไปไป
มันเปลี่ยนหอตรงนี้ได้ดิ
เออช่างแม่งไปเราที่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 ไปแสดงไป
ที่ทำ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 
หาเก่งเลยน่ะ
มันรู้ปะมันรู้ปะเอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้อนหมดออกมาก่อนเลยก้อนหมดออกมาก่อนเลย
Run.
เฮ้ยพี่บอยอ้า พี่บอย
ตกโพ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 ไปตกโพไปตกโพ ตกโพ
ขนมปังขนมปังขนมปังพี่
ยังมีขึ้นเขา
ขนมปังพี่ แล้วเอาขนมปังเร็ว
ให้เขา
ตำรวจ
ไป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 
ไปไปไป
ขับแล้วขับเหี้ยขับรถมาแล้วขับรถมาแล้ว
เข้าเมืองเลย
ไปไหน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 เข้าเมืองนะ
เข้าเมืองไปไปไปเชฟ
A few moments later.
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเล่นสองคนนี้ก่อน ทันไหม
ได้ได้ได้
เล่นเลย
อันเล่น
เราว้าไปเลยก็ได้นะ
เอาหายคนนึง อ๋อน่าน่าจะตอมอพอดี
อ่ะ
เราให้ตังค์เอง
ไอ้
แล้วผมไปฆ่าในเชฟฆ่าให้หมด เดวิลเดวิล
เราเราเราเอ้ยเชฟเหรอ
ซ่อมรถได้นะซ่อมได้ซ่อมเลย
พี่บีให้ตังค์นะพี่บีให้ตังค์นะ
ไม่ไม่เองอ่ะเองให้
อ่ะได้
เฮ้ย ทำไมเข้าทำไมเข้าเชฟไม่ไม่รอก่อน
เพลงเพลงลงบิน
ไม่ได้ว่ะพี่ต้องกำลังเสริมว่ะไม่ได้ว่ะ
แต่ว่าเราเราไปวาบแหละ
ขอขอกำลังเสริมมาดิ
กำลังมากำลังมาเฮ้ยเข้าหลังร้านเราเข้าหลังร้านเข้าหลังร้าน
พร้อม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 
มาแล้วมาแล้วอะไรวะเนี่ย กูตายเลย
ลูกเป็ดจะฆ่ากู
มาแล้ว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 
A few moments later.
อ่ะแล้วให้
เฮียเฮียเฮีย
เอ็มซีประกาศให้หน่อยไอคนที่นั่งโต๊ะป๊อกไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบัก
สองคนนี้ด้วยสองคนนี้ด้วยด้านนอกด้านนอก
ด้านนอกจัดการให้ละด้านนอกจัดการให้ละ
ไม่อีกสองคนอีกสองคนผมเพิ่ง
ตี
เดวิดอยู่ไหนอะเดวิด
นี่แหละสองคนนี้ผู้ชายกับผู้หญิงชุดขาวนี่แหละเออคนนี้สองชุดขาวกับผู้หญิง
ไปทุกคนขึ้นรถขึ้นรถแล้วตำรวจมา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 
ให้ตังค์เขาด้วยให้ตังค์เขาด้วย
ไม่มาหอหอไปไงเพิ่งรู้เมื่อกี้ไอ้เรานี้เรานี้เราอย่าเพิ่ง
ไปกันก่อนเลยไปกันก่อนเลยเดี๋ยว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 หาทางไหนมัน
หมอ
หมอหมอหมอโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ฮอฮอฮอ
ตำรวจจะรู้หรือรู้ไวเกินเลยเหรอ
แต่เนี้ยตลอดอันเนี้ยตลอมาจริงหอเนี่ย
ไปไปอย่าอย่าขับ
ปืนเตรียมตัวปืนเตรียม
รอด้วยพี่พี
เอ้าอยู่ไหนอะ
พี่กระทิงมามากันแล้ววะพี่บีอะ
นี่ไงตำรวจเฮ้ย
ยังอยู่พี่คิว
ขอตำรวจนะ
อยู่ไหนกัน
ออกมาหมด
เอ๊ะ
เอาเอา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
บีอยู่ไหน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 
อยู่ข้างอู่อยู่ข้างเอ้ยอยู่ข้างไอ้นี่
วาร์ป
พี่อยู่ไหนกันอะ
วาร์ปขึ้นรถมารถหนึ่งศูนย์หนึ่งหกอะวาร์ปขึ้นรถ
ไม่เจอกูไม่ตายโอ้ยเรารอดเลยเรารอดเลยไปไปไป
ยิงเขาดิยิงเขาดิเอาปืน
ยิงดิปืนยิงดิปืนยิงยิงดิ
ไม่ไม่
ห้ามบัมนะฮะอย่าบัมนะ
ช่วยเพื่อนนะต้องช่วยเพื่อนนะต้องช่วยเพื่อนเราเราต้องช่วย
ไอ้เหี้ยซ่อมไม่ได้ด้วยนะต้องยิงเขาก่อนนะซ่อมไม่ได้นะไอ้เหี้ยซ่อมไม่ตามไอซีนะเฮ้ย
ลงไปลงไปท่อล่างลงไปท่อล่างแล้วลงไปท่อซ้าย
ยิงเขาดิยิงเขาดิไปตันมาตันมา
ขับขับสวนมาขับสวนกลับมาขับสวนกลับมา
พี่จินอยู่ไหนอะ
ตกมาขับมาขับมาขับมา
สวนกลับมาสวนกลับมาสวนกลับมา
เดี๋ยวผม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ว่าไงว่าไง
ความแล้ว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 
อย่าชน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  แอบซ่อมเลยนะเพราะว่าเขาเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้แอบซ่อมก่อนได้แอบซ่อมก่อนได้ จะซ่อมไหมจะซ่อมไหมแอบทันนะทันนะ
โอเค
หาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ
ผมมีนะผมมีนะ
เอ้าใช่เลยเดียว
เดี๋ยวดิ
คันคันบีหาที่แอบพี่แล้วซ่อมรถได้นะ
ได้ได้ได้ โอเคพี่ปี พร้อม
ไปเอา
ซ่อมซ่อม
โอ้ยไปอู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 
ไม่กดมาอ้า
ซ่อม
ตำรวจมา นี่ หนูขยับที่นั่งก็ได้
เฮ้ยเกมว่ะ
ตำรวจชนเลยดีกว่าตำรวจชนดีกว่า เออไปแล้วไปแล้ว
เขาถอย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 
พี่บีขับล็อกพี่บีขับล็อก
ขับล็อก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 
เออ
มันมันเกินมันโกงพี่
ไม่แต่ยางแตกอยู่ยางแตกอยู่ไม่เป็นไร
เอาที่รถแล้วเราโดดลง
จริงๆเรามีอาวุธอะเขาต้องกลัวนะ
ซ่อมเลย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 
ซ่อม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 
ลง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 มาลงมา
ลงเหรอ
ลงมาหน้ามาทิมหน้ามาทิม
รถเลยเหรอ
เดี๋ยวทิ้งรถทิ้งทิ้งทิ้งรถทิ้ง เร็ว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  เดี๋ยวคันใหม่
หนูรักทะเลจัดเลย
มีคนตกมามีคนตกมา
เอ็มโดนเอ็มโดนแล้ว
เอ็มโดนแล้วใช่ไหมไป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 ช่วยไปช่วยไปช่วยไปช่วยเอ็มไปช่วยเอ็มไปช่วยเอ็ม เอาให้มัน
เอ็มสู้ตำรวจโอ้โห
ลงไปเลยถอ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 ย
เอ็มวิ่งได้เอ็มวิ่งได้ โอ้โหไม่เป็นไร
ยิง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  เออสวยยิงยิงยิงสวยส่งช่วยลงช่วยลง
มาช่วยเอ็มหน่อยเอ็มอยู่ในโหลด
รถไหน
ตลอดอ่ะ
เอ็มลงมายิงเอ็มลงมา ยิงให้มันตายต้องยิงให้มันตายเพราะว่า
เอาเอาตังค์ให้ตำรวจก่อนให้ไปสักคนละสองหมื่น โทษฐานที่มันสู้เก่ง เอาตังค์ไปคนละสองหมื่น
พี่หลบพี่หลบ
ตอนแรกผมวิ่งเลาะไปแล้ว
เอาเอ็มลงมายังไงอ่ะ
เอ็มจะลงมา
ได้ไหมหรือว่าทับได้หน่อยทับได้เลย เอ็มทับได้เอ็มทับได้
ไม่ได้
ได้ได้ไหมเออ
เราเราให้เราให้
ตัวเองปะ
โอ้ยลูกนี่ไหน
เฮ้ยเราเป็นห่วงเขาว่ะเอาเขาไปไว้ข้างบนดีกว่าเดี๋ยวตำรวจเดี๋ยวหมอมันจะหาไม่เจอ
วิ่งย้อนกลับวิ่งย้อนสวนสวนกลับสวนกลับ
ตำรวจมาข้างหน้าตำรวจมาข้างหน้า
หมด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 ตัว หลังค่าหลังค่า
ตึกตึก
เฮ้ยคุณตำรวจเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อน
ช่วยด้วยโดนยิงโดนไล่ยิง
เอาเฮ้ย เฮ้ยตำรวจข้างหลังไม่มีตำรวจเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี ตำรวจ
งั้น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 ชุบสองคนนี้ขึ้น ชุบสองคนนี้ขึ้น
โอเคงั้น ไปนะ
ชุบสองคนนี้ขึ้นเพราะว่ามันใต้ดิน
ผมแอบแล้วผมแอบแล้วผมแอบแล้วผมแอบ
แอบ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  แอบนี่อะไรอยู่ ไอแอบเร็ว ขอดูนี้แล้วกัน
อีกคนนึงเฮ้ยอีกคนนึงเออโอเค ตรงนี้มันใต้ดินก็เลยไม่อยากจะไม่อยากจะปล่อยให้ตายเดี๋ยวหมอหาไม่
ยกยกมือด้วยอียกมือด้วยใส่โคตรเลียวเลย เฮ้ย
เงียบเนียนเงียบเนียน ผมเปิดเฮ้ยเรียกไปหอหอ
กำแพงกำแพง
หอตำรวจมีมีหนังสือ
นะเข้ากำแพงเดี๋ยวนี้
หอตำรวจมีนู่มีมีจับทำ
ไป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 
ไอ้ฟอลี
A few moments later.
ไม่ทำแบบนั้นวะ
ตำรวจไล่
อยู่ตรงปั๊มปั๊มใกล้ๆสนามกีฬา ใกล้ๆสเตเดียม
ยิงนะยิงนะยิงเลยไหนไหนไปไปเห็นป่ะยิงเลยเอาดิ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 
Run.
ขวาขวาขบวนขบวนขบวนสุดไหม ขบวนดีดี ขบวนเห็นไหมขบวน
ไป
ขบวน ขบวน
ผมยังอยากมีชีวิตครับอย่าทำผมเลย
เฮ้ยเอาปืน เอาปืนยิง
เอาออกไปก่อนดิ ได้
ช่วยผมแล้วแหละผมแย่แล้ว
อุ้ยเรียบร้อย
พี่อยู่กับตาแดง
ไปเลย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  จบไหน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 
จบไหน เฮ้ยระวังคน
บีบีกับตัวบีกับตัวบีนิดเดียวบี จบไหนพี่
จบไหนใช่ไหมออกไปนอกเมืองเลยออกนอกเมืองไปไกลเลย
ฮัลโหล มันไม่จบผมโดนก็บอกว่าผมโดน ผมไล่ผมมาโดนไล่มาถึงอู่เนี่ย
อันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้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 
ช่วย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 
ตำรวจมันขับปั๊มเลยอ่ะก็เลยแบบไอ้เหี้ยมันไม่ไม่รู้ว่ะมันขับปั๊มเลยก็เลยพูดไม่ได้ยากอยู่
ปืนยิง
เออผมมาอยู่สอนอแล้วนะ
เกมมาเหรอ
อยู่สอนอ
เอ้ยเอ้ยเราจะสอนอไงช่วยช่วยช่วยลุกช่วยลุก
เออ
สอนอสอนอมามาหลังสอนอเลยมาหลังสอนอ
สอนอบุกสอนอบุกสอนอ
หลังสอนอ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  ด่วนๆเลยฮะหลังสอนอมันกำลังจอดรถ
ลงลงลง
ยิงเลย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 ยิงให้หมดเลยนะที่อุ้มผมยิงให้หมดเลย
ลงไม่ได้วะ
หัวลิงโดนแล้วนะต้องลงมาช่วยกันแล้วนะ
เฮ้ยลิงโดน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมกำลังแอบ
มาอุ้ม
อยู่ไหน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 
ในสอนอในสอนอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังสอนอยิงเลยยิงเลย
รถตำรวจรถตำรวจเสร็จกูรถตำรวจเสร็จกู
เฮ้ยเราจะต้องแพ้เว้ยจะต้องแพ้
ช่วยด้วย
สู้ไปเลยสู้ไปเลย
รถ